เอ๊ะตู้ที่บึงมันมีกี่ตู้อ่ะ
สองตู้ครับ
อันนี้ผมซื้อมา30,000เลยครับซื้อจากร้านขายกาแฟมาครับพี่
เหรอ
พาพี่ไปดูครับ
ตู้ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ผ่านหน้าฝนรอบนี้ก็โตแล้วครับพี่ ครับพี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นที่ที่จอดรถขวางไปขวางมาจอดรถก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยทำเป็นสวนหย่อม น้อยตอนเย็นนะครับแดด นี่ก็เป็นห้องที่ผมกำลังจะต่อให้พนักงานสอบสวนเพิ่มครับจะเป็นห้องร้องทุกข์ด้วยแล้วก็ห้องสอบสวนอยู่ด้วยจะเป็นห้องร้องทุกข์สำหรับ ให้มาติดตามคดีและจะให้รองผู้กำกับมาเข้าเวรห้องนี้ เรื่องเลย มาตรวจ
52
ไม่มี
52
ครับอันนี้ครับพี่ให้พี่มาดูครับ อันนี้ คือเป็นน้องกับ คอยดูคดีให้ผมแล้วก็ จะมีการถ่ายรูปส่งทุกวัน อันนี้คือชื่อพนักงานสอบสวนที่เข้าเวร50 คนนะประชุมได้ประชุมเคสงานเนี่ยครับ
เดี๋ยวทำถนน
ครับพี่บอกครับ